สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที พี คนรักดีนะครับ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนแปลงสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ทำเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จ ยี่สิบสี่ ไร่นะครับโฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีต้นทุเรียนทั้งหมดประมาณ หกร้อยแปดสิบ ต้นนะครับ อายุ สาม ปี ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์สวยเสมอกันงามทุกต้นเลยนะครับ อีก สองถึงสาม ปี ต้นทุเรียนก็จะให้ผลผลิตทั้งสวนแล้วนะครับ ต่อไปราคาสวนทุเรียนสวนนี้ ถึงวันนั้นราคาก็คงจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟส ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนหนึ่งสระ ขนาดของสระ สองไร่ลึกประมาณ สิบ กว่าเมตรนะครับ น้ำดีมีตาน้ำ น้ำไม่เคยขาดเลยนะครับ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี ราคาขายยกแปลง สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ นัดชมเข้าดูสวนทุเรียนได้ทุกวันนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ดินดีน้ำดี เหมาะมากๆเลยนะครับ ในการปลูกทุเรียน บรรยากาศก็ดี อากาศก็ดีวิวก็สวยนะครับ เป็นวิวภูเขา มีภูเขาอยู่ใกล้ๆกับสวนทุเรียนของเรา มองเห็นภูเขาทั้งสองด้านเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถึงสวนทุเรียนของเราแล้ว ลงจากถนนสุขุมวิทต่อด้วยถนนลาดยาง ถนนลาดยางเข้ามาถึงสวนทุเรียนของเรานะครับ ด้านหน้าสวนทุเรียนของเราติดถนนลาดยาง ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ สวนทุเรียนสวนนี้เหมาะที่จะทำบ้านสวนหรือบ้านพักวัยเกษียณนะครับ หรือจะทำเป็นล้งทุเรียนก็ดี เพราะอยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทบรรยากาศดีอากาศดีวิวสวยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ